สวัสดีครับ อันนี้ เป็นชุดฝาหลัง Garmin Edge 1000 นะครับ ที่ลูกค้า ที่จังหวัดอุบลนะครับ สั่งกับทางร้านร็อคลีไบค์นะครับ ก็เป็นชุดฝาหลังนะครับ ปุ่มกด สภาพดีเหมือนใหม่เลยนะครับ ก็เราคัดเกรดมาจากโรงงานนะครับ ตรงนี้เป็นอะไหล่แท้นะครับ Garmin นะครับ ที่ทางร้านร็อคลีไบค์เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมี ชุดฝาหลังนะครับ ที่สภาพสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะให้ลูกค้า นำไปเปลี่ยนเองหรือว่า ส่งมาให้ทางร้านร็อคลีไบค์เปลี่ยนให้นะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับ ในการเปิดแต่อันนี้ลูกค้าสั่งกับทางร้านร็อคลีไบค์ ไปเปลี่ยนเองนะครับ ก็ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นของวันนี้เลยนะครับ ก็คือวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ เป็นเวลาจริงนะครับ ไม่ใช่ ของวิดีโอย้อนหลังนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่Garminแท้ 100% แล้วก็เป็น สามารถซ่อมนาฬิกานะครับ ไมล์จักรยาน หรือ Wahoo BrytonRider Xpova SRM หรือ Power Tab ก็ได้หมดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ